สภาพทางสังคมของชาวอาหรับก่อนที่ท่านนาบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรอซูล ความแตกต่างระหว่างนบีและรอซูล นบีคือผู้ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามบทบัญญัติของพระเจ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น รอซูลคือผู้ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามบทบัญญัติของพระเจ้าและทำการเผยแพร่บทบัญญัตินั้นแก่มวลมนุษยชาติทั่วไปด้วย ทั้งนี้นักวิชาการได้ให้คำจำกัดความสั้นๆว่า รอซูลทุกท่านล้วนแล้วแต่เป็นนบีแต่ใช่ว่านบีทุกท่านจะเป็นรอซูลก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรอซูลสังคมชาวอาหรับมีความประพฤติประเพณีจริยธรรมที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปความประพฤติและประเพณีที่ไม่ดีหลักๆได้แก่การดื่มสุราและการฝังลูกผู้หญิงทั้งเป็นในบางตระกูลสาเหตุประการหนึ่งที่ทำให้ชาวอาหรับหันไปดื่มสุราก็เพื่อต้องการขจัดความหวาดกลัวความเดือดร้อนที่มาประสบการสูญเสียพวกพ้องญาติพี่น้องที่ต้องตายไปในการต่อสู้สงครามระหว่างเผ่าพันธุ์และการใช้ชีวิตที่ลำบากยากเข็ญและเมื่อท่านนาบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรอซูลศาสนาอิสลามจึงได้เผยแพร่สุราเป็นสิ่งต้องห้ามเพราะส่งผลเสียต่อร่างกายและสติปัญญาและศาสนาอิสลามได้มีทางออกในการแก้ปัญหาความกลัดกลุ้มด้วยการศรัทธาต่ออัลลอฮ์นำมาซึ่งความมั่นใจและความสงบสุขมาสู่กลุ่มชนส่วนสาเหตุที่ชาวอาหรับบางตระกูลฝังลูกผู้หญิงทั้งเป็น เพราะว่าชาวอาหรับนั้นกลัวความอับอายเมื่อสตรีตกเป็นเชลยเป็นที่รู้ดีกันว่าคนอาหรับเมื่อถูกหยามเกียรติเขาจะไม่ยอม หรือไม่ก็ฝังลูกผู้หญิงทั้งเป็นเพราะกลัวความยากจนด้วยเหตุนี้คนอาหรับจำนวนไม่น้อยในสมัยนั้นไม่ชอบที่จะได้ลูกผู้หญิงแต่จะดีใจมากเมื่อเขาได้ลูกผู้ชายและเมื่อศาสนาอิสลามได้เผยแพร่จึงได้ห้ามการกระทำดังกล่าว และห้ามมองสตรีแบบเหยียดหยามแต่ให้ยกย่องนางและให้เกียรตินางส่วนจริยธรรมที่ดีงามของชาวอาหรับที่มีเหนือกว่าชนชาติอื่นคือความกล้าหาญความใจบุญการรักษาสัญญา มีสติปัญญาที่ชาญฉลาด และมีความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย อิสลามเน้นให้ยึดมั่นต่อจริยธรรมที่ดีงาม และใช้ให้ถูกต้องจากจริยธรรมที่ดีงามเหล่านี้ ชาวอาหรับจึงสมควรได้รับเกียรติในการอุ้มชูอิสลาม และแบกรับภาระในการเผยแพร่อิสลามตั้งแต่เริ่มแรก และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ใต้คลิปด้วยนะคะ